สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ้มมารีวิวนะคะในเรื่องของ ทีวี POlYTRON สามสิบสอง นิ้วจอ แอล อี ดี นะคะสำหรับช่างนะคะที่ตามหา อะไหล่ชุดนี้อยู่สอบถามตุ้มเข้ามาได้นะ ตุ้มมีเครื่องนะคะที่ชุดแบ็คไลท์ขาด แต่ว่าจอดีบอร์ดดีนะคะ อะไรอื่นๆดีหมดเลย อันนี้คือสภาพยังใหม่เลยนะคะ เครื่องนี้เป็นเครื่องบ้านยังไม่ได้ผ่านการซ่อมจากช่างนะคะน็อตเนี่ยเพิ่งจะมาแกะจากจากตุ้มนี่แหละ ใครสนใจสอบถามกันเข้ามาได้ ราคาไม่แพงนะคะ จับต้องได้ ยังดีอยู่เลยนะคะ บอร์ด อันนี้ test แล้วนะคะ บอร์ดใช้งานได้ปกติ จอใช้งานได้ปกตินะคะ แต่ปัญหาก็คือ ชุดแบ็คไลท์ขาด นะคะ ก็สนใจสอบถามอะไหล่ชุดนี้ ได้ที่ไทยพังโคนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ หก เจ็ด เจ็ด สี่ หก POlYTRON เนี่ย ถ้าถามว่าเป็นยี่ห้อที่คนนิยมไหม ก็เป็นยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่คนค่อนข้างจะนิยม เห็นลูกค้าเอามาซ่อมเยอะนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็ บางทีมาซ่อมก็จะสู้ราคาอะไรไม่ไหวนะคะ ก็จะตัดสินใจขายเลยเนาะ เขาจะมองว่าเป็นยี่ห้อที่ไม่ใช่ยี่ห้อตลาดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมุ่งไปที่ Samsung แอล จี แต่การใช้งานเนี่ยตุ้มถือว่า ก็ดีระดับหนึ่งนะ ดีพอสมควรเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยชุดอะไหล่ชุดนี้พร้อมส่ง ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการหรือกำลังตามหาอยู่ เป็นอะไหล่ที่หายากมากค่ะ บางทีลูกค้าทักมาสอบถามเนาะ มีรุ่นนี้รุ่นนี้ไหม บางทีสมัยก่อนเนี่ย ตุ้มยังไม่ได้โพสต์ขายเนี่ย โอ้ยเยอะมากค่ะ แต่ทีเนี้ยเราก็ไปชั่งกิโลไปอะไรเนี่ย พอเห็นหลายๆคนเข้ามาสอบถามว่า มีบอร์ด มีชุด power supply มีชุดอะไรของชุดนั้นชุดนี้ไหม โอ้ยเสียดายค่ะลูกค้า แต่อันนี้ก็ถ่ายเก็บไว้นะคะ ลูกค้าที่สนใจตุ้มก็จะส่งให้ มีเยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น สามสิบสอง นิ้ว แต่ถ้าเป็นพวก ห้าสิบห้า อย่างเงี้ยอาจจะรออะไหล่หน่อย ตอนนี้ก็มี เจ็ดสิบ อีกเครื่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิว ตัวนั้นเนี่ยจอแตก แตกนิดเดียวเองค่ะ แตกตอนที่เขาขนย้ายลงจาก จากรถนะคะ น่าจะเป็นมือ มือของเจ้าของเครื่องเนี่ยไปบีบตรงมุมจอนิดเดียว เสียดายนะคะ ตัว เจ็ดสิบ นิ้วเครื่องนั้นเนี่ยยิ่งแบบเป็นสมาร์ททีวีรุ่นใหม่แล้วนะคะ ลูกค้า เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวตุ้มจะมารีวิวให้ชมเนาะ ตอนนี้ก็กำลังหาจอเปลี่ยนให้ มีลูกค้าท่านหนึ่งมาบอกว่าหาให้หน่อย เดี๋ยวจะรอ รอเครื่องนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปไว้ชมที่บ้าน จอเนี่ยโอ้โหเท่ากับ ใหญ่เลยค่ะ ใหญ่พอสมควรเลย เดี๋ยวตุ้มจะทำคลิปรีวิวให้ดูนะคะ แต่ถ้าใครต้องการหรือตามหาอะไหล่เนี่ย เดี๋ยวจะจัดส่งให้ โอเคค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะในเรื่องของอะไหล่ทีวีไม่ว่าจะเป็นชุดบอร์ดชุด power supply หรือชุดแบ็คไลท์สอบถามกันเข้ามาได้ส่งรูปเทียบรุ่นได้อาจจะช้าหน่อยนะคะเพราะว่าชุดอะไหล่บางตัวเนี่ยของเราเป็นมือสองบางทีก็ต้องเทียบรุ่นให้ลูกค้าอย่างละเอียดนิดนึงก่อนที่จะจัดส่งถ้าลูกค้า รอได้วันสองวันเนี่ยตุ้มก็จัดเตรียมให้นะคะบางทีแม่ค้ามือใหม่เนาะอาจจะยังไม่ รวดเร็วนะคะ ทักแชททิ้งไว้เลยแต่ตุ้มรับรองว่าตุ้มตอบแชททุกท่านนะคะ แล้วก็ส่งรูปทิ้งไว้สอบถามได้ตุ้มก็จะมาแจ้งว่ามีไม่มีพร้อมกับราคาแล้วก็ขั้นตอนการจัดส่งไม่ยากค่ะ สบายๆหรือจะทักสอบถามปรึกษาก็ได้ที่เพจไทยพังโคนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ไทยก็จะเป็น ไทยที่ไม่มียอยักษ์นะคะเหมือนกับไทเฮาอย่างเงี้ยไทยที่ไม่มียอยักษ์เนาะสอบถามกันเข้ามาได้หรือจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ หก เจ็ด เจ็ด สี่ หก ไอ ดี ไลน์ก็ตัวเดียวกันเลยนะคะสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณลูกค้าฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ